วัติหุนตุสัพพทานะโมกาลสเตเชนะวิเทหิโหมิเตชวา
ค่ะขอกราบสวัสดีค่ะสวัสดีท่านผู้ชมทางช่องน้องพารวยนิวพาโชคนะคะ
อาเสวนาจะพารานังปณิตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียานังเอตัมมังคารมุตตมังปฏิรูปเทสวาโสจะปุเพจะกตาปุญญาตา
วันนี้บรรยากาศสดๆที่บ้านอาจารย์น้อยนะคะ พามาขอ ปีกล้วยแม่ตานีนะคะท่านผู้ชมกำลังออกปีเลยนะคะท่านผู้ชม เห็นมาเนาะจ้ะ
อาตสัมมาปณิทิจะเอตัมมังคารมุตตมัง
นี่นะครับก็คือว่ามาถึงอาจารย์น้อยก็กำลังทำพิธีอยู่
นี่นะคะท่านผู้ชม
เดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังไปพร้อมกันเลยนะครับอาจารย์กำลังทำพิธีอยู่เนาะ
ค่ะ
นี่นะครับผมฝากกดไลค์กด
เป็น
อา
แชร์
ขอปีกล้วยแม่ตานี
เสวนาจะพารานัง
ใจด้วยนะครับผม
นะคะ
นะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมะเหสิโนนะโมอุตตมะธัมมัสสะสวากขาตเสวเตนิทานะโมมหาสังฆัสสะปิวิสุทธศีลทิฏฐิโนนะโมโอมาตยาราธสารตนะตยสสาธุกังนะโมโอมกาติตัสสะตัสสะวัตถุตยสปินะโมการปภาเวนะวิคาชันตุอุปัทวานะโมการานุภาเวนะสุวัติหุนตุสัพพทานะโมการสเตเชนะวิธิมหิโหมิเตชวาอาเสวนาจะภารานังปันทิตานันจะเสวนาปูชาจะปูชานิยานังเอตัมมังคารามุตตมังปฏิรูปเทสวาโสจะปุเพจกตาปุญญาตาอัตตสัมมาปณิทิจะเอตัมมังคารามุตตมัง ปฏิรูปเทสวาโสจะปุเพจกตาปุญญาตาอัตตสัมมาปณิทิจะเอตัมมังคารามุตตมังพาหุสัจจันจะสิปัญจวิเนโยจะสุสิขิโตสุภาสิตาจยาวาจะเอตัมมังคารามุตตมังมาตาปิตุอุปัฏฐานังปุตตธารัสสังฆโหอนากุราชกัมมันตะเอตมังคารามุตตมังทานันจะธรรมจริยาจยาตกานันจะสังฆโหอนวัชชานิกามานิเอตมังคารามุตตมังอารติวิรติปปามัชชปนาจะสัญญโมอปมาโทจะธรรมเมสุเอตมังคารามุตตมัง อารติเวรติปปามัชชปนาจะสัญญโมอปมาโทยธรรมเมสุเอตมังคารามุตตมัง คาลโวจนิวาโตจะสันตุถีจะกตัญญุตากาเลนะธรรมสวนังเอตมังคารมุตตมังขันติจะโสวจะสตาสมนานันจะทัสนังกาเลนะธรรมสากชะเอตมังคารมุตตมังตโปจะพระมจริยัญจะอริยสัจจานะทัสนังนิพพานะสัจฉิกิริยาเจเอตมังคารมุตตมังพุทธสาโลกธรรมเมหิจิตตังยสนกัมปติยโสกังวิรชังเขมังเอตมังคารมุตตมังเอตาทิสานิกัตตวานาสัพพทาปโรชิตาสัพพทาโสถิงขัจฉันติตันเตสังมังคลมุตตมันติ ยังกินจิวิทังอิทวาหุลังวาสังเขสุวายังรัตนังปณีตังนโนสมังอัตถิตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตังเอเตนะสันเจนะสุวัติหุนตุขยังวิลาคังอมตังปณีตังยถสคาสากยมุนิสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมันตกินจิอิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสันเจนะสุวัติหุนตุ ขยังวิลาคังอมตังปณีตังยถาสคาสากยามุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมันตกินจิธัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสันเจนะสวัติหุนตุ ยามุระเสโถปริวันนยีสุจิงสมาธิมานันทริกัญญมังหุสมาธินาเตนะสมโมนเวชติธัมปิธเมรัตนังปณีตังเอเตนะสันเจนะสุวัติหุนตุ เยปุคราทัสตังปสันทาจตาริเอตานิยุคานิหุนติเตทักขิเนยาสุขตัสสาวกายเอเตสุทินานิมหาภรานิอิธัมปิ สังเครัตนังปณีตังเอเตนะสันเจนะสุวัติหุนตุ เยสุปยุตตามรสาทันเหนันิกามิโนโคตมัสสาสนัมหิเตปฏิปตามตังวิไคหราธามุทานิปุติพุญชมานาอิธัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสันเจนะสุวัติหุนตุ เยสุปยุตตามรสาทันเหนันิกามิโนโคตมัสสาสนัมหิเตปฏิปตามตังวิไคหราธามุทานิปุติพุญชมานาอิธัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสันเจนะสุวัติหุนตุ ขีนัง ปุรานังนวังนาทิสัมภวังวิรัตจิตตายติเกภวัสมิงเตขีนพีชาวิรุณหิชันธานิพันตทีรายถายัมปทีโปอิธัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสันเจนะสุวัติหุนตุ ยังเกนเจวิทังอิทวะ ยานีทภูตานิสมคตานิภูมานิวายานิวันตลิเขตถาคตังเทวมนุสปุหิตังพุทธังนามัสสามาสวัติหุนตุยานีทภูตานิสมคตานิภูมานิวายานิวันตลิเขตถาคตังเทวมนุสปุหิตังธัมมังนามัสสามาสวัติหุนตุยานีทภูตานิสมคตานิภูมานิวายานิวันตลิเขตถาคตังเทวมนุสปุหิตังธัมมังนามัสสามาสวัติหุนตุยานีทภูตานิสมคตานิภูมานิวายานิวันตลิเขตถาคตังเทวมนุสปุหิตังสังฆังนามัสสามาสวัติหุนตุ
นี่หอมหน่อยหอม เห็นบ่
จับแหงผมทัก
ครับผมท่านผู้ชมที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกับทางช่องด้วยนะครับผมเนาะ บรรยากาศสดๆเลยนะครับผมแดด ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยง 15เนาะแดดกำลังเปรี้ยงๆเลยนะครับผมเนาะ ก็คือว่าทำพิธีกลางแดดเลยนะครับท่านผู้ชม บรรยากาศสดๆเลยนะครับ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจกับทางแอดมินแล้วก็ทางช่องด้วยนะครับ ทั้งทีมงานช่อง YouTube ของเราเนาะนะครับบรรยากาศสดๆนะครับ ของกล้วยตานีนะครับผมเนาะ
เทวะมนุปปุยตังธรรมังนาสมสุติมังเทวะปุตังธรรมตังนิพุมานิวายานิวันตริเกตสักตังเทวะมนุปปุยตังสังฆังนาสมสุติโหนตุ เมตัญจะสัพพโลกัสมิงมานะสัมภาวเยอปริมาณังอุทังอโทจติริยัญจะอสัมภาทังอเวรังอสัปปตังทิทันจรังนิสินโนวาสยาโนวายาวตัสสาวิคตามิโทเอตังสติงอธิเทยะ พระมเมตังวิหารังอิตมาหุทิทินจานุปคัมมสีลวาทัสเนนะสัมปันโนกาเมสุวินยเคทังนหิชาตุขปเสยังพุนเรติเสียปมาโนพุทโธอปมาโนธัมโมอปมาโนสังโฆปมาณวันตานิสิลิงสปานิอหิวิจิกาสตาปฏิอุนานาภีสรภูโมสิกากตาเมรขากตาเมปริตาปฏิกมันตุพุตานิโสหังนะโมภควโต นะโมสัตตนังสัมมาสัมพุทธานังอเปตยัญจักุมาเอกราชาหาริสวโนทเวภาโสตังตังนามาสามิหาริสวนังวัติวภาสังตยาทคุตาวิหาเรมุรติงเยพระมุนาเวทคุสัพธรรมเมเตเมนะโมเตจะมังภรยันตุนมัตถุพุทธานังนมัตถุโพธิยานโมมุตตานังนโมมุตตยามังโสปริตังกัตวามโรวาสามกาปยิตินาทิเมสรนังอัญญังพุทโธเมสรนังวารังเอเตนะสัจวชนะหุนตุเตชยมังคารังนาทิเมสรนังอัญญังธัมโมเมสรนังวารังเอเตนะสัจวเชนะหุนตุเตชยมังคารังนาทิเมสรนังอัญญังสังโฆเมสรนังวรังเอเตนะสัจวเชนะหุนตุเตชยมังคารัง นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะเอเตนะสัจวะเชนะหุนตุเตชยมังคารังนาทิเมสรนังอัญญังธัมโมเมสรนังวรังเอเตนะสัจวะเชนะหุนตุเตชยมังคารังนาทิเมสรนังอัญญัง สังโฆเมสรนังวรังเอเตนะสัจวะเชนะหุนตุเตชยมังคลังยังกินจิรัตนังโลเก วิจติวิทังปุถุรัตนังพุทธังสมังนาทิตัสมาโสทิหวนตุเตยังกินจิรัตนังโลเกวิชติวิทังปุถุรัตนังธัมมังสมังนาทิตัสมาโสทิหวนตุเตยังกินจิรัตนังโลเก วิชติวิทังปุถุรัตนังสังฆังสมังนาทิตัสมาโสทิภวันตุเต Sakkatvā buddharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ, hitaṃ devamanussānaṃ buddhatejena sotthinā, nassantupaddavā sabbe dukkhā vūpasamentu te. Sakkatvā dhammaratanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ, pariḷāhūpasamanaṃ dhammatejena sotthinā, nassantupaddavā sabbe bhayā vūpasamentu te. Sakkatvā saṅgharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ, āhuneyyaṃ pāhuneyyaṃ saṅghatejena sotthinā, nassantupaddavā sabbe rogā vūpasamentu te. Yaṃ kiñci Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ dhammānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ saṅghānubhāvena vināsamentu. Mahā u sīvaṃ accuttaṃ พระอรหันต์ จุติ โลกะอิทัง ยะถิระสังฆัง จุติ จุติ มหาอุสีวัง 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 accuttaṃ พระอรหันต์ จุติ โลกะอิทัง ยะถิระสังฆัง จุติ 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 โลกะอิทัง ยะถิระสังฆัง จุติ จุติ มหาอุสีวัง accuttaṃ พระอรหันต์ จุติ ระสังฆัง จุติ จุติ มหาอุสีวัง accuttaṃ พระอรหันต์ จุติ โลกะอิทัง ยะถิระสังฆัง จุติ จุติ มหาอุสีวัง accuttaṃ พระอรหันต์ จุติ โลกะอิทังยะถิระสังฆัง จุติ จุติ มหาอุสีวัง accuttaṃ พระอรหันต์ จุติ โลกะอิทัง ยะถิระสังฆัง จุติ จุติ มหาอุสีวัง accuttaṃ พระอรหันต์ จุติ โลกะอิทัง ยะถิระสังฆัง จุติ จุติ มหาอุสีวัง accuttaṃ พระอรหันต์ จุติ โลกะอิทังยะถิระสังฆัง จุติ จุติ มหาอุสีวัง accuttaṃ พระอรหันต์ จุติ โลกะอิทัง ยะถิระสั สังฆังจุติจุติมาอุสีวังจุตังพระอรหันจุติโลกอิทัง ยะทิระสังฆังจุติจุติมาอุสีวังจุตังพระอรหันจุติโลกอิทังยะทิระสังฆังจุติจุติมาอุสีวัง พระอรหันจุติโลกอิทังยะทิระสังฆังจุติจุติมาอุสีวังจุตังพระอรหันจุติโลกอิทังยะทิระสังฆังจุติจุติมาอุสีวังจุตังพระอรหันจุติ โลกอิทังยะทิระสังฆังจุติจุติมาอุสีวังจุตังพระอรหันจุติโลกอิทังยะทิระสังฆังจุติจุติมาอุสีวังอจุตังพระอรหันจุติโลกอิทังยะทิระสังฆังจุติจุติมาอุสีวังอจุตังพระอรหันจุติโลกอิทังยะทิระสังฆังจุติจุติมาอุสีวังอจุตังพระอรหันจุติโลกอิทังยะทิระสังฆังจุติจุติ มาอุสีวังอจุตังพระอรหันจุติโลกอิทังยะทิระสังฆังจุติจุติมาอุสีวังอจุตังพระอรหันจุติโลกอิทังยะทิระสังฆังจุติจุติมาอุสีวังอจุตังพระอรหันจุติโลกอิทังยะทิระสังฆังจุติจุติมาอุสีวังอจุตังพระอรหันจุติโลกอิทังยะทิระสังฆังจุติจุติ มาอุสีวังจุตังพระอรหันจุติโลกอิทังยะทิระสังฆังจุติจุติมาอุสีวังจุตังพระอรหันจุติโลกอิทังยะทิระสังฆังจุติจุติมาอุสีวังจุตังพระอรหันจุติโลกอิทังยะทิระสังฆังจุติจุติมาอุสีวัง จุตังพระอรหันจุติโลกอิทังยะทิระสังฆังจุติจุติมาอุสีวังจุตังพระอรหันจุติโลกอิทังยะทิระสังฆังจุติจุติมาอุสีวังจุตัง พระอรหันจุติโลกอิทังยะทิระสังฆังจุติจุติมาอุสีวังจุตังพระอรหันจุติโลกอิทังยะทิระสังฆังจุติจุติมาอุสีวังจุตังพระอรหันจุติ โลกอิทังยะทิระสังฆังจุติจุติมาอุสีวังจุตังพระอรหันจุติโลกอิทังยะทิระสังฆังจุติจุติมาอุสีวังจุตังอจุตังพระอรหันจุติโลกอิทังยะทิระสังฆังจุติจุติมาอุสีวังจุตังพระอรหันจุติโลกอิทังยะทิระสังฆังจุติจุติ
หนึ่ง หนึ่ง มึงกดโทรศัพท์มึงใส่ของกูเดี๋ยวเบิ่งกูหามึง กดอันนี้
อจุตังพระอรหันจุติโลกอิทังยะทิระสังฆังจุติจุติมาอุสีวังอจุตังพระอรหันจุติโลกอิทังยะทิระสังฆังจุติจุติมาอุสีวังอจุตังพระอรหันจุติโลกอิทังยะทิระสังฆังจุติจุติมาอุสีวังอจุตังพระอรหันจุติมาอุสีวังอจุตังพระอรหันจุติโลกอิทังยะทิระสังฆังจุติจุติมาอุสีวังอจุตังพระอรหันจุติโลกอิทัง
ไล่ก็ได้ กูเอาไว้บนไหนหามึง เอาอย่างไรเอาโทรศัพท์ ลืมหมด ก็ไล่ไป
ยะทิระหันจุติโลกอิทังยะทิระสังฆังจุติจุติมาอุสีวังอจุตัง พระอรหันจุติโลกอิทังยะทิระสังฆังจุติจุติมาอุสีวังอจุตังพระอรหันจุติโลกอิทังยะทิระ สังฆังจุติจุติมาอุสีวังอจุตังพระอรหันจุติโลกอิทังยะทิระสังฆังจุติจุติมาอุสีวังอจุตังพระอรหันจุติโลกอิทังยะทิระสังฆังจุติจุติมาอุสีวังอจุตัง พระอรหันจุติโลกอิทังยะทิระสังฆังจุติจุติมาอุสีวังอจุตัง พระอรหันจุติโลกอิทังยะทิระสังฆังจุติจุติมาอุสีวังอจุตังพระอรหันจุติ โลกอิทังยะทิระสังฆังจุติจุติมาอุสีวังอจุตังพระอรหันจุติโลกอิทัง ยะทิระสังฆังจุติจุติ ตังพระอรหันตุติโลกอิทังยติระสังฆังจุติจุติมหาอุสีวังจุตังพระอรหันตุติ โลกอิทังยติระสังฆังจุติจุติมหาอุสีวังจุตังพระอรหันตุติโลกอิทังยติระสังฆังจุติจุติ ตังพระอรหันตุติโลกอิทังยติระสังฆังจุติจุติมหาอุสีวังจุตังพระอรหันตุติโลกอิทัง ยติระสังฆังจุติจุติมหาอุสีวังจุตังพระอรหันตุติโลกอิทังยติระสังฆังจุติจุติ จุตังพระอรหันตุติโลกอิทังยติระสังฆังจุติจุติมหาอุสีวังอจุตังพระอรหันตุติโลกอิทังยติระสังฆังจุติจุติ สีวังอจุตังพระอรหันตุติโลกอิทังยติระสังฆังจุติจุติมหาอุสีวังอจุตังพระอรหันตุติโลกอิทังยติระสังฆังจุติจุติ ตังพระอรหันตุติโลกอิทังยติระสังฆังจุติจุติมหาอุสีวังอจุตังพระอรหันตุติโลกอิทังยติระสังฆังจุติจุติมหาอุสีวังอจุตังพระอรหันตุติโลกอิทังยติระสังฆังจุติจุติ มหาอุสีวังอจุตังพระอรหันตุติโลกอิทังยติระสังฆังจุติจุติมหาอุสีวังอจุตังพระอรหัน จุติโลกอิทังยติระสังฆังจุติจุติมหาอุสีวังอจุตังพระอรหันตุติโลกอิทัง ยติระสังฆังจุติจุติมหาอุสีวังอจุตังพระอรหันตุติโลกอิทังยติระ สังฆังจุติจุติมหาอุสีวังอจุตังพระอรหันตุติ โลกอิทังยติระสังฆังจุติจุติ
บรรยากาศสดๆนะครับท่านผู้ชม บ้านอาจารย์น้อยนะครับบรรยากาศสดๆเลยนะครับตอนกลางวันแฉกๆนะครับ ตอนนี้อาจารย์กำลังทำพิธีขอ กล้วยตานีนะครับท่านผู้ชมเนาะ เป็นครั้งแรกที่ทางช่องนะครับผมได้มาถ่ายทำอาจารย์น้อยนะครับ ครับฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกับอาจารย์แล้วก็แอดมินด้วยนะครับผมเพราะว่าทำกลางแดดเนาะแดดร้อนมากเลยนะครับตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงกว่าแล้วนะครับท่านผู้ชม
ปลีกล้วยก็กำลังออกเนาะ
พระอรหันตุติโลกอิทังยติระสังฆังจุติ
ครับปีกล้วยกำลังออกนะครับผมเนาะ ขออนุญาตให้อาจารย์น้อยมีสมาธิแอดมินจะไม่พูดนะครับ
สีวังอจุตังพระอรหันตุติโลกอิทังยติระสังฆังจุติจุติมหาอุสีวังอจุตัง อิทังยติระสังฆังจุติจุติสีวังอจุตังพระอรหันตุติโลกอิทังยติระสังฆังจุติจุติมหาอุสีวัง อรหันตุติโลกอิทังยติระสังฆังจุติจุติมหาอุสีวังอจุตังพระอรหันตุติโลกอิทังยติระสังฆังจุติจุติ
เอาไปดูเลย
มหาอุสีวังอจุตังพระอรหันตุติโลกอิทังยติระสังฆังจุติจุติ
นะครับก็คือพิธีนี้อาจารย์น้อยได้เริ่มทำตั้งแต่ตอนเที่ยงตรงแล้วเนาะ
เที่ยงตรงเพราะว่า
นะครับ
มันต้องตรงเป๊ะเพราะว่าตามเคล็ดเขาให้เอา เขาใช้คำว่าตรง เขาใช้คำว่าตรงเป็น
ไม่เที่ยงตรงก็เที่ยงคืนใช่ไหมอาจารย์
ไม่เที่ยงตรงก็เที่ยงคืนเที่ยงคืนก็ต้องเที่ยงคืนตรงเหมือนกัน
โอ้ครับผมเนาะก็ตอนนี้ก็เป็นเวลา ที่อาจารย์น้อยนั่งทำมาประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับผมเนาะแต่แอดมินเพิ่งมาถึงประมาณ โอ้ได้มาแล้วนะครับท่านผู้ชมเนาะ โอ้ครับท่านผู้ชมแคป
ตัวนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นเลข6หรือเลขสีไทยนะนี่ คล้ายๆเลขสีไทยอยู่นะ
ท่านผู้ชมแคปหน้าจอเลยนะครับผมเนาะเห็นเป็นตัวไหนนะครับผมคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับ ท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวไหนก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้ในช่องเลยนะครับผมเนาะ แอดมินก็จะอ่านคอมเมนต์แล้วก็พิจารณาดูเนาะว่าท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวไหนนะครับ โอ้ย15นะครับท่านผู้ชมเนาะด้านล่างนะครับ8 6 6 6 7นะครับผมอันที่แอดมินเห็นนะครับแต่ว่าอาจารย์น้อยเห็นเป็นตัวไหนแอดมินก็ไม่ทราบเหมือนกันเนาะ
อันนี้อาจารย์ว่าเป็น6ไทยตัวนี้เป็นเลขสีไทย
6 ไทย อ๋อ6 4 7นี้ใช่ไหมอาจารย์
น่าจะมีส่วนนะถ้าไม่667ก็647
โอ้6 4 7นะครับท่านผู้ชมเนาะ6 4 7หรือไม่ก็2ตัวนั้นเป็น86ใช่ไหมอาจารย์86แล้วก็15ด้านล่างเนาะ ใช่ไหมครับผมเห็นเป็น15นะด้านล่างที่ชัดเจนที่สุดนะครับ
ชัดเจนที่สุดคือ15กับ86
ครับ อันนี้ก็คือว่าเป็น กล้วยตานีใช่ไหมครับอาจารย์
กล้วยตานี
โอ้กล้วยตานีนี่มี
สูตรนี้เป็นสูตรหลักเป็นสูตรหลักของอาจารย์เลยเพราะว่าอาจารย์ เป็นคนแรกที่เริ่มทำกับกล้วยตานีออกปี
อ๋อครับผม
เพราะว่า ตอนที่อาจารย์ ร่ำเรียนวิชาคาถาเนี่ย มันมีตำราเล่มหนึ่งเขาเขียนบอกว่ากล้วยตานีเนี่ยไม่ใช่จะมีแม่ตานีอยู่จะไม่ได้มีนางตานีอยู่เสมอไป
ครับผม
นางตานีจะ ไปสิงสถิตอยู่ต้นกล้วย ต้นที่กำลังจะตกเครือ
อ๋อครับ
แค่นั้นคือตกเครือจนถึงลูกสุกจนถึงลูกในเครือเนี่ยสุกหมด
ครับ
แกก็จะย้ายไปต้นอื่น
ครับ
อาจารย์ก็เลยคิดว่าถ้าลักษณะนั้นเนี่ย น่าจะ ใช้ขอหวยขอเบอร์ได้
ครับผม
อาจารย์ก็เลยลองทำดูแต่งวดนั้น งวดแรกเนี่ยอาจารย์ทำตอนเที่ยงตรง เพราะว่าอาจารย์ถือเคล็ดว่าคำว่าเที่ยงเนี่ย หมายถึงเที่ยงตรงเนี่ยหมายถึงไม่คลาดเคลื่อน
ครับผม
แล้วทำปรากฏว่าเข้า3ตัว
มันจะได้ออกตรงใช่ไหมอาจารย์
ออกตรงเข้า 3 ตัวพอครั้งที่2อาจารย์ลองเปลี่ยนเวลาลองไม่ทำตอนเที่ยงดูลองใช้เวลาเปลี่ยนเป็นเวลาอื่นดู
โอ้ครับ ครับ
3งวด ไม่เข้าสักงวด
โอ้ครับ
คืองวดที่อาจารย์เปลี่ยนเวลาเราไม่เอาเวลาเที่ยงนะแต่พออาจารย์กลับมาทำเวลาเที่ยงตรงหรือไม่ก็เที่ยงคืนเนี่ยมันก็จะเข้าตลอด
ครับผม อืมครับผม
เป็นถือว่า ถือว่าสูตรนี้ใช้ได้อาจารย์มีชื่อเสียงหลักๆแต่ก่อนนี่ทำหวยถือว่า มีชื่อเสียงเรื่องทำหวยทำอะไรก็คือ หลักๆก็คือทำกับกล้วยตานีนี่แหละ
อืมครับแล้วตอนนี้มีแม่ตานีหรือว่าผีตานีสิงสถิตอยู่ไหมครับอาจารย์
บ่อยที่สุด มาแล้ว
มาแล้วใช่ไหม
มาตั้งแต่จับปลีกำลังจะ ออกแล้ว
อ๋อชื่ออะไรครับอาจารย์ขออนุญาตถามหน่อยครับ แม่ตานีนี่มีชื่อไหมเนาะ ครับอาจารย์กำลังสื่อสารกับแม่นะครับผม แม่ตานีเนาะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมกำลังออกเครือนะครับ
ชื่อแม่สุวรรณี
อ๋อแม่สุวรรณี แม่สุวรรณีนะครับท่านผู้ชมเนาะ
อือฮึ โอ้ลมแดดออก
อืม ครับผมทั้งแดดทั้งลมนะครับท่านผู้ชมวันนี้เนาะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกับทางแอดมินแล้วก็อาจารย์น้อยด้วยนะครับผมเนาะอย่างนี้ดีกว่าเนาะเดี๋ยวให้อาจารย์เนี่ยเขียนให้เลยนะครับผมว่าอาจารย์เห็นเป็นตัวไหนแอดมินก็เห็นเป็นตัวกันคล้ายๆกับของอาจารย์นั่นแหละครับผม ที่แน่ๆเห็น15นะครับผมเนาะ15นะครับ
15 เสียมาก
15นะครับผมแล้วก็แอดมินเห็นเลข2ตัว86กับ15นะครับส่วนท่านผู้ชมนะครับผมแล้วก็ FC ทั้งช่องเห็นเป็นตัวไหนคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับผม นะครับ647 667นะครับผมท่านผู้ชมเนาะ ให้อาจารย์น้อยเป็นคนแปลให้นะครับผม เพราะอาจารย์น้อยนี่สื่อสารกับแม่ท่านได้นะครับ
อืม ก็เห็นชัดๆแล้วความหมาย
อืมครับมาแล้ว
เพราะว่า
60กับ90มาจากไหนครับอาจารย์
คือก่อนที่แอดมินจะมาถึงเนี่ยอาจารย์ทำได้เลข60ขึ้นมาก่อนแล้วแต่พออาจารย์เอามือไปแตะแล้วมันหัก
อ๋ออ๋อมันได้ อ๋อครับผม
พออาจารย์ไปแตะแล้วมันหักก็เลยไม่ได้ยกขึ้นมาวางไว้นี่
คือว่าได้ก่อนหน้านั้นแล้วใช่ไหมอาจารย์
ก่อนหน้านั้นแล้ว
อ๋อครับผม อืมก็คือว่ามี60กับ90ด้วยใช่ไหมอาจารย์
แต่ว่าอาจารย์ไปแตะโดนแล้วมันหักไง
อืมครับ อ๋อก็คือว่าก่อนที่แอดมินจะตั้งกล้องใช่ไหมครับ
ใช่
อ๋อเพราะว่าถึงว่าอยู่แอดมินมาถึงนี่เห็นอาจารย์ทำพิธีแล้วก็คือว่าทำได้ก่อนหน้านั้นแล้วนะครับท่านผู้ชมเนาะ
มันได้860อาจารย์ไม่แน่ใจว่ามันเป็น890หรือเปล่าแต่พออาจารย์ไปแตะมันขึ้น0ก่อนพออาจารย์ไปแตะแล้วมันหักเลข0มันหักแล้วมันค่อยมาขึ้นเลข8กับเลข6ทีหลัง
อืม อืมอาจารย์ก็เลยเอา86แล้วก็60กับ90แยกต่างหากงี้ใช่ไหมครับ
ใช่
โอ้ครับผม
จริงๆตัวนี้ก็คือ ปกติถ้าเลขถ้าทำแล้วถ้าจับแล้วหักเขาจะไม่นับ
อ๋อไม่นับ
แต่ว่าอาจารย์ชอบเป็นพิเศษ
อ๋อก็เลยเขียนให้ใช่ไหมอาจารย์
ก็เลยเขียนให้เพราะว่าอาจารย์ชอบ6090นี่เป็นเลขชอบส่วนตัว
60 90 เนาะ อ๋อครับผม
พอดีมันขึ้นแล้วมันหักไม่เป็นไรมันหักก็เอาไว้เผื่อมัน ตัวกัน
อืมครับผมครับเดี๋ยวอาจารย์ยกตัวเลขให้ท่านผู้ชมดูหน่อยครับผม เนาะ นะครับผมอาจารย์เนี่ย ได้ก่อนที่ทำแอดมินจะมาถ่ายทำเนาะเพราะว่าอาจารย์นี่เริ่มทำแต่ตอนเที่ยงเนาะ
เที่ยงตรงเพราะว่าแอดมินมาถึงนี่มันเที่ยง 15
เที่ยงตรง เที่ยง เที่ยง15นะครับท่านผู้ชมเนาะ
มันอันนี้แล้ว
<coughs> ก็คืออาจารย์เนี่ยได้เลขก่อนหน้านั้นแล้วนะครับผมท่านผู้ชมแคปหน้าจอเลยนะครับแนวทางของอาจารย์น้อยเนาะเป็นครั้งแรกนะครับผมที่ได้ขอนะครับผมกล้วยตานีนะครับผม
เห็นชัดไหม
แม่สุวรรณีนะครับท่านผู้ชมเนาะแคปหน้าจอเลยนะครับแนวทางของอาจารย์น้อยชุดต่องวด ของแม่สุวรรณีนะครับผม แม่สุวรรณีเนาะนะครับ เน้นในกรอบสี่เหลี่ยมเลยเนาะอาจารย์เขียนให้นะครับอันนี้ลายมือของอาจารย์น้อยเองเลยนะครับ667นะครับ647นะครับแล้วก็86แล้วก็กลับหัวเป็น89แล้วก็15นะครับท่านผู้ชมเนาะแต่ในขันน้ำมนต์จะมี667แล้วก็647แล้วก็86แล้วก็15แค่นั้นนะครับแต่ว่า60กับ90เนี่ยอาจารย์น้อยทำได้ก่อนหน้านั้นแล้วนะครับผมเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่านผู้ชมเนาะวันนี้ก็จะได้นะครับผมขอบคุณอาจารย์น้อยนะครับผมที่พามาทำพิธีเนาะก็ขอให้ท่านผู้ชมมีโชคมีลาภนะครับผมขอบคุณอาจารย์น้อยมากๆครับขอบคุณครับ
เห็นชัดไหม
ครับแคปหน้าจอเลย
ตอนนี้นี่มันไม่ได้ขอบ่อยมันจะต้อง
ครับ
ตกปีก่อนถึงจะทำได้
ต้องตกปีใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ ถ้ายังไม่ตกปีหรือยังไม่ออกปีก็คือ ยังทำไม่ได้ต้องรอตกปีแล้ว
อืม
ต้นหนึ่งกอหนึ่งเนี่ยประมาณปีหนึ่งมันจะออก ปีอยู่ประมาณปีถึง2 ปี ต่อปี
เฉพาะตานีใช่ไหมอาจารย์
เฉพาะกล้วยตานีกล้วยจังอื่น มันมีกล้วยหนึ่งเขาเรียกว่ากล้วยโทน
อืมครับ
กล้วยเอกกล้วยโทนเนี่ยอันนี้ก็ทำได้เหมือนกันแต่ว่ากล้วยโทนเนี่ยจะทำได้นานกว่ากล้วยตานีกล้วยโทนเนี่ยตั้งแต่ออกปลีจนถึงลูกสุกทำได้ตลอด
ครับ อืมครับ อืม ครับผมโอตานีนี่ได้รอบเดียวเลยใช่ไหมอาจารย์
แต่ว่าตานีนี่ได้รอบเดียวคือจังหวะที่กำลังจะพ้นออก
อ๋อครับผม
คืออาจารย์ลองมาหลายครั้งแล้วถ้า ไอ้เอาแค่ครั้งเดียวตอนออกกับเอาออกแล้วงวดหลังทำขอทำต่อทำต่อ
ครับ
ทำต่อจนลูกแก่ลูกสุก ปรากฏไม่ได้
ครับ
ได้แค่งวดที่
ครับผม
ออกปลีมาแค่นั้น
อ๋อครับไป
ก็ขอขอบคุณอาจารย์มากๆนะคะ
โอเคเนาะ ไปขอบคุณครับ ไปเดี๋ยวพาท่านผู้ชมดูนะครับผมเนาะ
ค่ะ
ไม่รู้ว่าจะเห็นหรือเปล่าเนาะแต่ว่าเครือ กำลังอันนี้กำลังออกนะครับท่านผู้ชมเนาะ
ปีค่ะพี่นิวี
ป กำลังออกนะครับผมโอ้ปีกำลังออกชัดเจนเลยนะครับท่านผู้ชมเนาะ
โอ้
แอดมินมาเมื่อวันก่อนๆนี้ยังไม่ออกขนาดนี้นะภายในเวลา 2-3 วันเนี่ย
ภวตุสัพพมังคลังละขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาตุทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังละขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะ
โอ้นะครับเนาะ
ค่ะก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังจนจบคลิปนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะก็เกือบเป็นลมนะคะท่านผู้ชมก็ร้อนอากาศร้อนมากเลยนะคะก็ยังไงก็ขอให้ทุกท่านมีโชคมีลาภกันทุกๆ